นี่คือหน้าตาของผักเสียนฝรั่งค่ะพี่น้องคะผักเสียนฝรั่งนะคะที่เป็นพักป้าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะทุกๆุกปีในช่วงของฤดูใบไม้ผลิจ้ะพี่น้องกาสีเกิดมาเป็นแบบนี้เนาะคะ่ะผู้คนในต่างแดนเนาะคะ่ะกะนําไปประกอบอาหารจ้ะพี่น้องคะ่ะลักษณะต้นเขากระสิเป็นแนวนี้จ้ะนะคะ แก้มาจาักน้อยกระสิออกดอกแลาะค่ะแล้วก็ลวงโรยนะคะถ้าเกิดปีต่อไปอีกจ้าวิธีการเก็บค่ะพี่น้องคะยอดนะคะกะเด็ดเอาลักษณะนี้ได้เลยจ้าเนี่ค่ะสำหรับมือนี้นะคะน้องพี่มีกับบริภาพี่น้องเขาป่าหยากเลยนเนาะคะ่ะเก็บอยู่ในบริเวณหน้าบ้านของเฮาเลยจ้า ยอดกำลังพอดีจ้ะพี่นองคะ่ะอ่อนๆเลยค่ะนี่ค่ะกับเป็นป้าพักเสียนเนาะค่ะพี่นองคะทีเกิดอยู่บริเวณหน้าบ้านของน้องพี่มีเองเนาะจ้ะรอบด้านก็สิเป็นบ้านของเพื่อนบ้านจ้ะพี่นองคะนี่ค่ะกับเกิดนะคะอยู่หน้าบ้านของเฮาเองเนาะจ้ะกับบอตองไปเก็บไก่ไซส์ยากจ้ะพี่นองคะ เอือยอายหลายคนกระทมกันเขามาเนาะค่ะว่าเขาสิเกิดอยู่แบบใดเป็นลักษณะแนวใดจ้าพี่น้องคะน้องพี่มีกะเห็ดเป็นตัวอย่างให้เบิงะะ้งเนาะค่ะเนี่ยค่ะหยอดกับสีบ่อ่อยอวบปันไดเนาะคะ่ะเนืองจากว่าบริยูไก่แหล่งน้ำหรือว่าแม่น,มนะะ้ำเนาะจ้าพี่น้องแต่ว่ากะสามารถนะคะทีซีนําเอาไปเห็ดพักดองหรือว่าขันสมพักเสียนใดเนาะจ้าเนี่ยค่ะหยอดกำลังพอดีเลยจ้า กสิสังเกตเนาะค่ะว่ายอดเขากสิบอ่อวบปันใดจะพี่น้องทะน้องพี่มีคิดว่านะคะถ้าเข้าเกิดใกล้แรงแม่น้ำนะคะกสิอวบก็หนีอยู่เนาะคะ่ะแต่ว่ากะซซำหนีพอดีเก็บจ้าสำหรับวิธีการคันสมเนาะค่ะน้องพิ่มีกะได้เห็ดวิดีโอวไว้แล้วนะคะจังใดกะล่องนะคะรับชมยอนหลังใดเด้อจ้า รสชาตินะคะทีขันออกมาแล้วจ้าพี่น้องคะ่ะคือจังสมภักเสียนอีสานบานเห้าเลยล่ะคะ่ะติดตามรับชมย้อนหลังใดเด้อจ้ามีแต่หยอดงามๆจ้าพี่น้องนี่คะ่ะ นอกจากสีน้าไปขันสมแล้วนะคะพี่น้องคะเขากะย่างสามารถที่สิเอาไปลวกนะคะพี่น้องคะกินกับแจวกระป๋นก็ได้นะคะณนะตอนนี้ที่น้องพี่มีเด็ดอยู่นะคะเขากะซิมี่กินชุนชุนจ้ะพี่น้องคะก็ขึ้นจังพักพักกาดหินนะคะพี่น้องอยกเอาตะยอดอ่อนๆนะคะส่วนใย,ยแล้วนะคะกะน้ำเอาไปขันสมแล้วจ้ะพี่น้องคะจังสิได รสศาสตร์นะคะออกมาคือจังผักเสียนอีสานบานเห่าเนาะคะ่ะพี่น้องเบิ่งจ้ะหยดกำลังพอดีเลยะคะ่ะสำหรับเพจน้องพี่มี่นะคะช่อง u t u b e อันน,อน้อยช่องนี้เนาะ,ค,ะค่ะกะถือว่าเป็นเพจนึงนะคะถี่ใสชีวิตในชน,ในบทอเมริกาจ้ะพี่น้องคะ่ะหาอยู่หากินนะคะตามธรรมชาติและการใสชีวิตแบบเรียบง่ายน้ำเนาะจ้าอีกบ่โดนพี่น้องกระิได้เห็นนะคะบรรยากาศเขาปลาหาเราใหม่เนาะจ้าจังไดกะ ลองนะคะกดติดตามกันไว้โดนโดดน้ำในเด้อจ้าสีผ้าบรรยากาศหานมใหม่สดๆในอเมริกาจ้าเนี่ยค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะน้องพิมีกะล่าไวซัมนีสะกอนเนาะจ้าจังไกกะนะคะกดติดตามไวค้ค่ะวิดีโอหนาสีผ้าขาปลาหานมใหม่สดๆเด้อจ้าขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมคะ่ะสวัสดีคะ่ะ